สวัสดีนะครับเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับ งัวเข้าสนามประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน่อยนะครับเข้าสนามหน่อยนะครับวันนี้นะครับ ยางเลาะเบิ่งกันนะ พอได้มายางเหรียญกันนะครับวันนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็หายหน้าไปหลายนะครับ งัวก็เข้าสนามน้อยๆวันนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายคึกคักอยู่คึกคักนะครับ งัวโล่งสนามนะครับวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไปเบิ้งรถ ขายสามหมื่นสามจะไปเบิ้งเอาสองตัวนั้นอยู่รถเด้อ
อืม
นี่
ครับ
บัดนี้อีรถที่แดงเป็นภาษาที่ยังไงจะใส่รถเด้อใจเขาสามเรื่อง
นะครับ สามหมื่นสามหมื่น คู่ นะครับ มื้อเช้า ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ สองหมื่นหกนะครับ สองหมื่นหกนะครับ เอ่อใส่ร้อยห้าสิบอ้วนๆยังไงเมื่อเช้าเห็นได้ขายนะครับสองหมื่นหกนะครับ อย่างหล่อมึงมัน คือเปิดให้ เบิ่งกันเวียดนามซื้อบ่นะครับย่างเล่นไหมพี่น้อง อืม
สั่นมาสิยั่งเนาะมันเป็นงัวกี่ไร ต้องให้เจ็ดพันหา
หมื่นเจ็ด แม่ลูกขายจักบาทแม่ลูก
แม่ลูกนี่เปิดไว้ หมื่นหกพันหา
หมื่นหกพันห้าร้อย แม่ลูกหมื่นหกพันห้า แม่สูงประมาณร้อยสี่นะครับ ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ หมื่นหก
มันก็ซื้อดีกว่าไทยตัวแม่น
ครับ ได้ไหมเจ้าตัวครับ
มื้อนี้ได้มาหาตัวครับ
เอา
ยังบ่คันได้ขายจักตัวมื้อนี้
แม่สาวเจ้าบาทครับแม่สาว
แม่สาววาสิสองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นพันนะครับเป็นแบบ
เป็นแม่ได้ลูกตัวหนึงเหรอครับ
รอยไงครับ แม่แยกลูกนะครับ
แยกลูกไปแล้ว
แม่แยกลูกสองหมื่นพันร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ สองหมื่นพันนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกเปิด
ก้มเล่นครับ
คมคมเลยจังหวัดครับ
ก้มเล่นนี่สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกสนใจโทรมาสอบถามได้ไหมครับโคมเลน โค้งสางเนี่ย ใหญ่เงี้ยวไปคุณเอานะครับ ร้อย สี่สิบห้าบวกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวก แม่ลูกลูกผู้ ลูก กล้ามเนื้อสวยนะครับกล้ามเนื้อสวยนะครับ
เฮ้อ
ขายหมื่นสามสันเลน โอ้ นะครับ ถือครับวันนี้นะครับถือครับ วัวมันถูกวัวมันถูก ครับ วัวมันถูกนะครับ ไปย่างเหรียญย่างเหรียญไป วัวสาววัวสาว อืม ครับช่วงนี้ก็อดเอานะครับ เบิ่งตลาดว่าตลาดมีอยู่ส่ำนี้นะครับ เหลืองัว เหลืองัว สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือ เหลือเหลืออยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ งัวเข้าสนามมื้อนี้นะครับ ครับ ย่างเหรียญนะครับ ครับในห้อย นั่งหน้าดำคำเครียดนะ เคร่งเครียดเคร่งขรึมนะครับมื้อนี้นะครับ เคร่งเครียดเคร่งขรึม เงียบเหงาเงียบเหงา งัว งัว เอานะครับ ครับ ฝน ครับ นะครับ บรรยากาศกับเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆ
เอากันเหนื่อยจนบ่จ่อยเลยนี่ คนจีอ้วนคนที่อยู่ผมคน หมื่นกว่าบาทตัวนี้
หมื่น <laughs> วันนี้งัวหลักหมื่น ควายกับหลักหมื่นงัวกับหลักหมื่นนะครับ ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ งัวครับ วันนี้ เรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับ นะครับ แห้งติดมือโดนแห้ง นะครับ เจอขาดดุลไว้หลายนะครับเพราะว่า ราคามันก็ถอยลงมาเรื่อยนะครับ ครับ เราแบกค่าน้ำมันแต่ละมือแต่ละเว้นโอ้นะครับ นี่ครับ ครับงัว ตั้งแต่วันอังคารฮอดวันศุกร์ยังนะครับยังจูงงัวตัวเก่าอยู่นะครับ ครับ เห็นงัวตัวเก่าอีกแล้วนะ นะครับ นะครับเบิ่งสภาพนะครับพ่อค้าแม่ค้าหลายหลายรายนะครับ นะครับจูงงัวตัวเก่าข้ามอาทิตย์นะครับ เอา ออกตลาดทุกมื้อแบกค่าน้ำมันอยู่ ขั้นต่ำก็ห้าร้อยพันหนึ่งนะครับ ครับค่ากินค่าอยู่อีกนะครับ โดนเข้าไปหนักอีหลีนะครับ ครับ งัวตัวเก่าตั้งแต่วันอังคารก็ยังเห็นอยู่นะครับ มาฮอดวันศุกร์ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ตลาดมันซบเซาแห้งครับช่วงนี้นะครับ เอา ใหญ่ๆ หมื่นสาม นะครับ โคมแม่ลูกโคมแม่ลูกสูงร้อยสามสิบหมื่นหนึ่งนะครับ ครับใหญ่ๆสูงร้อยห้าสิบ หมื่นสามนะครับตัวนี้นะครับงัวร้อยหมื่นสามนะครับ นะครับ มีคนให้กันนะครับ ราคาให้กันหมื่นสาม แม่ลูกหมื่นเจ็ด นะครับ โคมแม่ลูกนะครับราคาหมื่นต้นๆได้ขายไว้อยู่นะครับ ครับ หมื่นต้นๆได้ขายไว้อยู่นะ มันขาดหลายนะครับ เปิดแห้งตั้งกาดสูงแห้งตึงนะครับมื้อนี้นะครับงัวน้อยหน่อยนะครับ ครับ ครับ คนซื้อปกติคนซื้อหลายนะครับ แต่ว่าบรรยากาศ พ่อค้าแม่ค้าก็ ซื้อขายเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับ บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายก็มีอยู่นะครับ เฮ็ดใบซื้อขายมีอยู่นะครับ เออนะครับ มื้อนี้นะครับซบเซานะครับตลาดซบเซานะครับ ตลาดมันซบเซาแห้งนะครับช่วงนี้ ครับ ซบเซาอีหลีนะครับช่วงนี้นะครับ เด็กน้อย เด็กน้อย ครับ ร้อยเนื้อใส่ใหญ่ได้ขายสองหมื่นห้าสองหมื่นหก ครับ ร้อยห้าสิบบวกนะครับ ก็ถือแห้ง เอานะครับ มื้อนี้ก็อดเอาละนะครับ ผู้ใดไปได้ก็ไปต่อนะครับ ครับแต่ว่า ส่วนมากก็ นะครับ เริ่ม เบรกแล้วนะครับเริ่มหายกันไปหลายแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหน้าเก่าๆก็หายนะครับ หน้าใหม่ๆก็บ่มีเข้ามา ครับ ครับ ผู้ใดกัดฟันสู้ไปได้ก็ไปต่อนะครับ ครับ เงียบคักมื้อนี้นะครับ